เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ เค ที บี เอ็ม คอท Entertainment Card
นักมวยหญิง นี่เรากำลังฟังกันอยู่นี่คือนักมวยหญิง
ใช่ซึ่งค่ะเขาพอเขาอยู่ในคุกแล้วเขาก็มีเรื่องเยอะใช่ไหมคะทางผอค่ะเขาก็เห็นว่าเออมีแววนะก็เลยให้ไปอยู่ในค่ายมวยตอนแรกเขาก็ต่อยไปต่อยไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะหลังจากนั้นเขาก็ได้ไปอ่านพระบรมราโชวาทของในหลวงเรื่องความเพียร
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็ฝึกซ้อมหนักจนเขาได้เป็นนักมวยหญิงไทยคนแรกที่ได้แชมป์โลกค่ะ
เมื่อไหร่ก็ถึงจะเลิกยุ่งกับไอ้ยาบ้าพวกนี้สักทีฮะ
ก็ไม่มีงานไหนที่ง่ายและได้เงินดีแบบเนี้ย ไหนยายลองบอกฉันดิ
อีกหน่อยอ่ะแกก็ต้องไปกินข้าวแดงในคุกนั่นแหละ
ฉันต้องการตัวแทนจากค่ายของเราขึ้นชกในมวยนัดสำคัญระดับประเทศ
กลัวเหรอ กลัวอะไรวะ ก็มีขึ้นชกชิงแชมป์โลกด้วย
คนที่คิดดีคิดฉลาด มีวิริยะในทางไม่ยอมแพ้ ความกลัวจะมาคุกคามก็ทำในสิ่งถูกต้องก็เป็นคนกล้าหนูไม่ชอบคำว่าวิริยะ
ไอ้ส้ม การชกครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ชกชิงแชมป์โลก แต่มันคือการชกเพื่ออิสรภาพ
แสดงว่าเขาได้นำแนวทางพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยมาปฏิบัติใช้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้กับชีวิตเขาทำให้ชีวิตเขาเนี่ยเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับเรื่องต่อไปครับครับน้องจ๋าเรื่องอะไรครับ
เจ้าจ๋าเจ้าจ๋าเล่นเรื่องมหัศจรรย์เล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่ค่ะตอนร้อยเรื่องรู้จากไฟสตาร์นะคะก็จะเป็นเรื่องที่เกิดจากความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้จากการลงมือทำเป็นเรื่องของอาจารย์คนหนึ่งที่เป็นนักพูดแล้วเขาก็จะมีความเชื่อว่าเขาเนี่ยรู้ทุกเรื่องจนมีเด็กคนหนึ่งนะคะโทรไปหาอาจารย์ที่ที่บอกว่ารู้ทุกเรื่องเนี่ยบอกว่าอาจารย์คะไข่บ้านหนูมันไม่ฟัก ทำยังไงดี แต่เชื่อไหมคะว่าเรื่องเล็กๆเรื่องนี้เนี่ยทำให้อาจารย์ปวดหัวแล้วก็เปลี่ยนชีวิตของเขาไปเลยจนเกิดเป็นกังหันลมที่ผลิตไฟฟ้าขึ้น
ฮะ
ใช่
จากไข่ที่ไม่ฟัก
จากไข่ฟองเดียวเนี่ยค่ะ
แล้วก็เป็นกังหันลมผลิตไฟฟ้า
ใช่ค่ะคือจากสิ่งเล็กๆเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้
ซึ่งเดี๋ยวต้องไปดูว่ากังหันลมจะเกี่ยวอะไร
เกี่ยวอะไรกับไข่ฟองเดียว
ไข่เนี่ยใช่ไหมฮะเรื่องนี้ได้นำแนวทางพระราชดำริของพระองค์ท่านมาใช้ยังไงบ้างครับ
พระราชดำริของของในหลวงเนี่ยค่ะบอกว่าถ้าเราจะทำอะไรให้สำเร็จต้องลงมือทำจริงๆถ้าพึ่งคนอื่นไม่ได้ก็ต้องพึ่งพึ่งตัวเราเอง
เอาเป็นว่าถ้าใครโทรมาตอนนี้เดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้ไปถึงที่เลย
ฮัลโหลฮัลโหล คือแม่ไก่มันไม่ยอมฟักไข่อะค่ะ อาจารย์ทำให้มันฟักไม่ได้หรอคะ
ได้สิ
ดิฉันชื่อดวงใจค่ะเป็นครูของเด็ก
ๆครูให้การบ้านพวกเด็กๆยากไปหรือเปล่า
คนกรุงเทพเนี่ย ไม่มาทำเองไม่รู้หรอกค่ะ
เฮ้ยไปไหนล่ะเฮ้ยไปไปไหน เอาเอาสิ กกเลยเข้ามากก
ก็ถ้ามันง่ายอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยก็คงไม่มีใครลำบากแล้วค่ะ
เราใช้วิธีทางธรรมชาติไม่ได้เราก็ต้องใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์เข้าช่วยแล้ววะ เขียว
ฉันขอร้องนะคะอาจารย์จะหลอกใครก็หลอกไปแต่อย่ามาหลอกเด็กๆที่นี่
อาจารย์ยังไม่นอนเนี่ยครับ
เรื่องต่อไปครับ คุณออยครับ
เรื่องนายอำเภอกล้วยน้ำว้าครับผมเล่นเป็นคุณประชานะครับก็ได้รับบทเป็นข้าราชการที่ต้องย้ายไปในอำเภอนี้ในจังหวัด ในภาคใต้นะครับ
ครับ
ที่เป็นแหล่งที่แบบว่าเรียกได้ว่ามีชุมโจรเลยอันตรายมาก
ไปแล้วหลายคนเสียชีวิตโดน
เสียชีวิตเลย
โดนระเบิดกลับมา
แล้วพอย้ายไปเนี่ยทางทางทางรัฐเนี่ยก็เห็นว่าย้ายไปแล้วก็ อยากจะให้ทวงที่ดินของรัฐส่วนนี้คืนมาด้วยที่ชาวบ้านเนี่ยได้บุกไป
คุณประชาลาภานันท์นี่คือมีตัวตนจริงๆ
มีจริงๆ
และเขาเป็นใครอะไรยังไงครับ
พี่จิกผู้บริหารเวิร์กพอยต์ครับเล่าให้ฟังว่า มีข้าราชการคนหนึ่งฮะไป ไปขอคืนที่ดินจากคนทางภาคใต้เป็นที่ดินของรัฐ
ครับ
แล้วเขาไปคนเดียว
นะฮะ
เขาใช้เพียงประหลอดอันเดียว
ครับ
แล้วทำให้ชาวบ้านเปลี่ยนใจที่จะ คืนที่ดินให้กับราชการ
ยังไงฮะพี่
ไม่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยของคนแหละฮะถ้าใครป่วยใครอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจะคอยดูแลให้
อ่าฮะ
ฮะฮะประมาณอย่างนั้น
เราได้มีการนำแนวทางพระราชดำริของพระองค์ท่านมาใช้ในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
คือตอนแรกเนี่ย คุณประชาเนี่ยก็ไปเจรจาแบบตรงๆเลยจะมาทวงที่ดินคืนจะมายึดบ้านนี่ก็ทุกคนก็ต่างว่าเออรู้สึกว่าจะไม่ค่อยชอบแล้ว ก็มีอยู่วันหนึ่ง ไปเห็นรูปของในหลวงเขียนว่า
ซึ่งเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ลุงประชาคุณประชาเนี่ยมาตีความในความหมายว่าบางคนคิดว่าครองแผ่นดินคือครองประเทศไทยแต่นี่ความหมายนึงของเขาที่เขาคิดคือว่าครองตนเอง
นะฮะ
ผืนดินกว้างคืบยาวาหนาศอกของเราเนี่ยถ้าเราครองใจตัวเองให้อยู่ในศีลในธรรมได้ทำแต่สิ่งดีเนี่ยทุกอย่างก็จะเกิดสิ่งดีกับคนอื่นๆ
กล่าวไหม คุณโลนะคุณช่องคนเนี่ยจะมาอะไรที่พวกเราใช่ไหมนี่ ผมมีอำนาจจากรัฐ ที่จะมาทวงที่ดินคืนจากทุกคน
คืนนี้ กูจะฆ่ามัน
เรื่องต่อไปเลยครับคุณอ๊อฟครับ
เอ่อเรื่องต่อไปคือเรื่องนักวิทยาศาสตร์ในแบงค์ฮะ
แบงค์นี่คือธนบัตร
ธนบัตร
ที่เราใช้กันอยู่นี่แหละก็คือรูปของในหลวงของเราเนี่ยถูกไหมครับ
ใช่ครับคือตัว
นี่คือนักวิทยาศาสตร์
ที่อยู่
ในแบงค์
ใช่
อ๋อนี่คือชื่อเรื่อง
ก็คือมันเป็นเรื่องของคุณปู่คนหนึ่งคือแสดงโดยพี่เออนันต์บุญนาคก็ต้องการจะสอนหลานนะฮะปู่ก็บอกเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยมีนะ เทียบเท่าหรือดีกว่านักวิทยาศาสตร์ของต่างประเทศนะ
ครับ
เด็กคนนี้ก็สงสัยมากเป็นใครล่ะ ปู่ก็บอกว่าบอกไว้ว่าอ่ะเขาเป็นคนที่อยู่ในแบงค์เป็นเป็นท่านที่อยู่ในแบงค์
เนี่ย เขาเรียกกังหันชัยพัฒนา
ยานอวกาศชัด
ๆนักวิทยาศาสตร์ท่าน ท่านอยู่ในแบงค์
เรื่องนี้มันค่อนข้างจะมันไม่ใช่เรื่องของการเอาเอาพระราชดำริมาแต่มันคือเอาพระราชกรณียกิจ
และพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่าน
ใช่
ถูกไหมครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ท่านได้ทำสิ่งเหล่านี้ไว้อย่างมากมายแต่ว่าคนเนี่ยไม่รู้ต่อเลยครับ คุณโสพล
ทำเรื่องกระท่อมผีป่าครับ
กระท่อมผีป่า
ครับผมก็นำแสดงโดยเนี่ยฮะมีเป้อารักษ์กับต่ายซีซั่นเชนอะไรเงี้ยมาเล่นให้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คุณหมอท่านหนึ่งนักวิจัยอะครับแล้วเขาเกิด fail fail ผลงานว่าทำผลงานมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าโดนอาจารย์เจ้าของโปรเจกต์เนี่ยแย่งแย่งชื่อเสียงไปแย่งผลงานไปอะไรเงี้ยก็เลยหนีกลับบ้าน กลับกลับมาให้ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยฮะแล้วปรากฏว่าไปพบกับ ข่าวการเสียชีวิตของเพื่อนสมัยประถมที่ไม่เจอกันนานมากแล้วฮะชาวบ้านในหมู่บ้านฮะต่างบอกว่า ไอ้คนนี้มันโดนผีเข้ามันดูแบบน่ากลัวดูโรคจิตก็เลยไม่ค่อยมีใครคบอะไรเงี้ยฮะ
ถ้าใครเข้าไปในกระท่อมอ่ะจะโดนผีป่าจับไปกิน
ผีไม่มีในโลกซะหน่อยเป็นผู้ชายซะเปล่าดันกลัวผี
ไอตอนที่เข้าไปในป่ากันตอนปิดเทอมป หก ไง พอมาปุ๊บ มันก็มีอาการแปลกๆไปว่ะ ชาวบ้านเขาเลยบอกว่ามันโดนผีเข้า
เราลองกลับไปที่กระท่อมกันอีกทีไหมล่ะ เราอาจจะรู้ก็ได้ว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่
เธอเชื่อเรื่องอาถรรพ์ผีป่าหรือเปล่า
น้องนีโมครับ
เรื่องว่ายน้ำข้ามทะเลดาวค่ะ
เล่นเป็นใครครับ
แจนค่ะ
แจน ซึ่งน้องนีโมได้บอกกับผมว่าเรื่องว่ายน้ำข้ามทะเลดาวเป็นเรื่องเกี่ยวกับสองพี่น้องที่ต้องเผชิญกับปัญหาชีวิตอย่างมากมายแล้วก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้ครับผู้กำกับของเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากความพยายามในหนังสือพระมหาชนกซึ่งก็ได้รับเกียรติจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเล่นเรื่องนี้ด้วยครับ
เด็กๆรู้ไหมทำไมพระอาทิตย์ถึงต้องตื่นในเช้า ก็เพราะพระอาทิตย์ต้องทำหน้าที่ให้แสงสว่าง
กูรู้ว่ามึงอะเครียดเรื่องเงิน กูมีงานให้มึงจะทำปะ
คิดให้รอบคอบนะก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป คิดถึงคนที่เธอรักมากๆ
เฮ้ยอะไรของมึงวะ เฮ้ย
ในฝันนะ พ่อว่ายน้ำไปไกลมาก ไกลจนจะหมดแรง ก็ไม่เห็นฝั่ง
พ่อเธอเขารักเธอมากนะอย่าทำให้เขาผิดหวัง
ติดตามชมนะฮะว่าจะเป็นยังไงท่านต่อไปเลยครับ
ครับก็ เรื่องกฤษฎาภินิหารครับ
ก็นี่เรื่องเรื่องน่าสนใจมาก
คือชื่อเรื่องเนี่ยก็จะพอจะทราบอยู่แล้วว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บางอย่างที่มันเหนือธรรมชาติด้วยนะครับก็ต้องรอติดตามความพิเศษของหนังละกันนะครับแต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นสี่คนนะครับที่เดินทางใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอม ไปทำกิจกรรมที่ต่างจังหวัดแล้วก็บังเอิญเกิดรถเสียขึ้นมานะครับแล้วก็เกิดอุปสรรคมากมายนะครับเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็จะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมากกว่าสติหรือว่าเหตุผล
ครับ
จนสุดท้ายเขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการ มีสติ เจอปัญหาการทางแก้คือมีสติขึ้นมาแล้วก็ความสามัคคีซึ่งรวมทั้งหมดแล้วก็มาจาก คำสอนของพ่อนั่นเองครับ
ครับ
หนังสืออะไรอ่ะ
กฤษฎาภินิหาร
ที่เนี่ยมันแล้งมานานมากแล้วอ่ะขืนอยู่ไปก็ตายเปล่าเราไปตายเอาดาบหน้ากันเถอะนะ
เป็นรถผมติดป่ะครับ
มีแต่ผู้วิเศษเท่านั้นแหละที่เรียกลมเรียกฝนได้นะผู้ใหญ่
ยังยิ่งมีปาฏิหาริย์
เรื่องสุดท้ายครับ
เป็นหนังความฝันอันสูงสุดชื่อเรื่องครับผมเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งวัยอายุ ยี่สิบ ปีที่ค่อนข้างที่จะเกเรอยู่กับแม่ลำพังพ่อเสียชีวิตไปแล้วเมื่อตอนสมัยเด็กเนี่ยพ่อเขาทำเกี่ยวกับพระราชดำริครับ
ครับ
แล้วจนวันหนึ่งคือแบบ
คือคุณพ่อของเราตามในหลวงไปในทุกที่
ใช่คือพ่อเป็นพี่หนุ่ม
ทำพระราชกรณียกิจ
ใช่ครับตามเราก็ตามไปเราก็เคยถามพ่อว่า สิ่งที่พ่อทำทุกวันนี้มันคืออะไรเราเราหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้จนเราได้เป็นทหารแล้วเราค่อยรู้ว่าอ๋อสิ่งที่พ่อทำมันก็คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
เสียชีวิตไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ
พระองค์ท่านยังไม่เคยเหน็ดเหนื่อยเลยลูกแล้วให้พ่อเหนื่อยได้ยังไงล่ะ
เอาละครับนี่คือที่มาที่ไปเบื้องต้นนะครับความรู้สึกของทั้งนักแสดงผู้กำกับผู้ผลิตนะที่มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นครับว่าโปรเจกต์นี้ความยิ่งใหญ่เป็นยังไงแล้วทำไมคนไทยทั้งประเทศถึงต้องชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเดี๋ยวกลับมากับพฤหัสอัศจรรย์ครับ
ไปเล่นกล้ามเล่นเวทกินโปรตีนนะตัวบึกตัวหนาด้วย
เล่นจริงป่ะ
เล่นจริงค่ะค่ะ
จริงจังเลยใช่ไหมเตะจริงต่อยจริง
จริงจัง
คุณประชาเนี่ยโดนลอบยิงแต่ว่า ถูกช่วยไม่ให้โดนยิง
อืม
โดยผี
จริงเหรอ
ตอนถ่ายทำเอฟเฟกต์จะต้องถูกฝังที่กระจก
ครับ
ไม่ติด
ที่ค่ายทหารนะครับขนมาให้หมดเลยครับไม่ว่าเป็นรถรถถังรถเกราะรถกันกระสุนเฮลิคอปเตอร์มาหมดเลยแล้วก็ทหารให้ลองยิง เอ็ม สิบหก จริงๆเลย
ขอเชิญมาร่วมงาน